อ่าแล้วไหนจะงาน
งานอยู่ครับอยู่โรงพยาบาลครับ
เอาเลยบอกเรื่องขายยัง
เอาเลยนะ เอาเลยนะคะ ก็คือ จะสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าตอนนี้เอ่อเรื่องคดีนะคะคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
จะถามว่าไง คดีไหนครับ
ที่มีเอ่อ
ชื่ออะไรครับผู้เสียหายชื่ออะไร
น้องเขาถูกทำร้ายน้องชื่ออะไรคะผู้คนถูกทำร้าย
เออถามดิ
นันทวุฒิ
ผู้สื่อข่าวถามด้วยนันทวุฒิ
ชื่ออะไรนะคะ
นันทวุฒิ
นันทวุฒิเล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่วันนั้นน่ะ เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
เขาก็เล่าแล้วค่ะว่าเขาไปส่งบัง อ่าที่ขายโรตี
อืม
อ่าแล้วก็ระหว่างทางก็มีตามในคลิปเนาะเขาบอกว่ามีผู้ชายมีมีกลุ่มคนอ่ะที่ขับรถกระบะมา
ตามในคลิปคืออะไรฮะตามในคลิปคืออะไรผมยังไม่มีคลิปเลย มีแต่คลิปไอ้
อันไหนว่าดูข่าวแล้วอะคะ
ผมได้ยินข่าวเฉยๆเมื่อกี้อ่ะ
อ่าค่ะเขาบอกว่ามี
ผมได้ยินน้องเปิดให้ฟังว่าตำรวจที่ระยองไม่ทำอะไรให้เลยไล่ให้ไปหาหลักฐานเขาลงอย่างนี้ผู้สื่อข่าวพูดอย่างนี้
อะไร ค่ะ อ่าอ่าแล้วแล้วจริง
ผมเรียกให้ลงได้เลยเรื่องนี้นะเอาลงได้เลย
อ่าแล้ว แล้วตรงตกลงแล้วยังไงคะจริงไหมคะที่เขาบอกว่าอาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าให้ไปดูอาทะเบียนมา
ผมถึงต้องให้เล่านี่ก่อนไงว่านันทวุฒิเล่าให้นักข่าวฟังว่าไง มีกี่คน
อ่ะตก
วันนั้นมีกี่คนที่มาแจ้งความตำรวจกี่โมงเล่าอย่างนั้นดิ วิเชียร
อันนี้คือเรามาหาข้อเท็จจริงจากคุณเจ้าหน้าที่นะคะคือนักน้องเนี่ยเขาเล่าให้แล้ว
มันอาจจะไม่ตรงไงข้อมูลผมถึงบอกนี่ไงเอาเล่าเล่าต่อหน้าผมใหม่ไง ให้ให้ให้นันทวุฒิเล่าใหม่แล้วตำรวจทำอะไรให้ฟังว่าวันนั้นไม่ใช่ว่าตำรวจและอย่าไปจับจุดตรงประเด็นแค่ว่าตำรวจไม่ทำอะไรไล่ให้ไปทำอะไรผมผม
อะไรก็นาทีมึง อ่ะเล่าไปเลยเล่า ถามน้องคนเนี้ยวันนั้นน่ะถามไม่ถูกหรอกเพราะว่าน้องอะมึนมาหมดแล้วโดน
ผมไม่ปลื้มหรอก
อ๋อ
โดน
ตีน่ะ
น้อง
ตีได้
ใช่เพราะน้องอะมึน
อ๋อน้องเขาโดนตี
แล้วแล้วอีกสองคนละอีกสองคนละ
กึ่งกึ่ง อีกสองคนไม่ได้มาทำงาน
อ่ะงั้นผมพูดให้ฟังได้ไหม
อ่า
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเลยครับถ่ายแล้วก็เปิดไมค์ได้เลยเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่าอ่าโอเค โอเค
เวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบนาฬิกา
อืม
มีนายวิเชียร
โอเคค่ะ
หรืออะไรอ่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์อ่ะ
ค่ะ
นายวิเชียรเข็มอาจอายุยี่สิบปียี่สิบสี่ปี อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามทับเจ็ดหมู่สิบตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ พร้อมด้วยนายนันทวุฒิใจดี คือคือคนนี้เนาะ
ครับ
อายุสามสิบสองปีและ นายธนกรบุญก่อเกื้ออายุสิบแปดปีเศษซึ่งทั้งสองท่านไม่ได้มาวันนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อยากถามสภาพวันนั้นไหม คือสภาพที่มาวันนั้นอ่ะคุณนันทวุฒิมีเลือดมีแผลอยู่ที่หน้าเนี่ยเนาะ ส่วนอีกสองคนไม่มีอะไร มาพบพนักงานสอบสวนแจ้งว่าเวลาประมาณยี่สิบน คือสองทุ่มนะครับขณะผู้แจ้งทั้งหมดนั่งดื่มสุราอยู่ที่หน้าบ้านพักนะ ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้าง ซึ่งเป็นชายที่ขายโรตีทราบว่าเป็นบุคคลต่างด้าวแต่ไม่รู้ชื่อและนามสกุล เกิดรถขัดข้อง เมื่อผู้แจ้งกับพวกสอบถามทราบว่ามีบ้านพักอยู่ที่บ้านหนองไทรจึงอาสาไปส่ง อย่างนี้ใช่ไหมคุณนันทวุฒิ
ครับ
และใช้เชือกผูกโยงรถของชายดังกล่าวไปส่งที่บ้านพักตามที่ชายดังกล่าวบอก ขณะที่มาถึงบริเวณสวนยางพาราเขตหมู่บ้านหนองไทรปรากฏว่ามีกลุ่ม ชายฉกรรจ์ ประมาณยี่สิบคน เนาะ มาในรถยนต์จำนวนสองคันตะโกนถามซื้อโรตีที่ กับผู้แจ้งกับพวก อันนี้ผมใช้ภาษากลางๆนะแต่เขาจะพูดว่ายังไงไม่รู้นะเขาตะโกนถามซื้อ จึงตอบไปว่ายังมีอยู่
ครับ
หลังจากนั้นไม่ทันอะไรเลยไอ้กลุ่มชายทั้งหมดก็ลุมเลยถูกต้องไหมนันทวุฒิ
ใช่ครับ
จนได้รับบาดเจ็บและมีบางคนใช้อาวุธปืนมาจ่อที่นายวิเชียรผมลงถูกไหม
ครับ
แต่ได้พากันขึ้นรถยนต์หลบหนีไปโดยผู้แจ้งกับพวกไม่ทราบว่าเป็นใครกำนันปุ้ย
ค่ะ
ผมโทรบอกแล้วต่อหน้าเขาเนี่ย
อืม
โทรขอเบอร์ผู้ใหญ่ดำโทรขอเบอร์ผู้กอง สุทธิ และให้ไปให้ไปติดตามด้วยว่ารถคันดังกล่าวซึ่งผู้แจ้งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ตำรวจก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเราไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับใคร เนาะก็เลยสื่อไปว่าลองไปถามผู้ใหญ่หรืออะไรที่คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นน่ะลักษณะตำหนิรถ ทะเบียนอะไรผมพูดอย่างนี้ไหม ถ้ารู้ทะเบียนผมจะออกหมายเรียกผมพูดอย่างนี้ไหม ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะคุณตำรวจให้ไปหาทะเบียนมาให้ค่ะ
ก็ถูกต้องไง
ค่ะ
แล้วทีนี้ยังไงต่อครับผมจบละ
โอเคก็คือ
วิเชียรกับพวกถูกทำร้ายโดยไม่ทราบว่าเป็นใครในขณะที่นั้นผมยังแซวเขาเล่นอยู่เลยวันนั้นว่า
อ่าค่ะ
ไม่น่าเป็นพลเมืองดีเลยเนาะว่าถูกทำร้าย
อืม
มีหนำซ้ำผมยังโทรหา คนที่เป็นพม่าหรือคนแขกที่ขายโรตีต่อหน้าเนี่ยถ้าเราจำได้
ใช่
ว่าให้ตามมาด้วยว่าไอ้คนนั้นคือใครเขาก็ยังพูดอยู่ได้ว่าเขาไม่รู้จักแต่เขาจะตามให้